ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ครับ เรามาเล่นด่านใหม่ครับ เทศกาลฤดูร้อนนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นด่านของการบุกรุกของปูแดงนะครับ นึกว่าปูไทย เฮ้ย เจอคนด้วยว่ะ อ๋อ กิลเบบี้นะครับ โซนสาม ก็อาวุธที่ใช้นะครับ ไม่พ้นดาบนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะใช้เป็นเจ้าเคียวหรือโซอิเตอร์นะครับ ก็สัตว์เลี้ยงน่าจะใช้เป็น โอเคครับ เซตดันอยู่แล้ว น่าจะเป็นตัวเขียวนะครับ ก็ไอเทมประมาณนี้ครับ ทำไมผมถึงใช้เคียวนะครับ ก็เพราะว่าตัวเคียวนะครับ มันตีเป็น True Damage นะครับ ก็คือตีทะลุโลบาเลียนะครับ ก็วันนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงครับ เพราะว่าตัวบอสนี้นะครับ มันจะชอบสร้าง barrier นะครับ ทุก turn เลยนะครับ ก็มีโอกาสบาง turn นะครับ ที่มันจะไม่มี barrier นะครับ มีเพื่อนไหมเอ่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราดูเพื่อนว่าเพื่อนว่างไหมนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้เปล่าที่ออกวันก่อนวะ มาสมัครใหม่วะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขอไปดูแชทแป๊บหนึ่งนะครับ ดูแชทแอดปูครับ จำได้ว่ามี อ๋อ คนละคนกันนะครับ ก็คือลงตอนเช้านะครับ วันจันทร์ด้วย แล้วก็คนมันไม่รู้วันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ ลงตอนเช้าแล้วคนมันไม่ค่อยเล่นนะครับ เซิร์ฟผมอะ กิวผมอะ ก็คือคนจะเล่นค่ำๆดึกๆเนี่ยครับ เพราะว่าเวลาเลิกงานนะครับ แต่ก็มีบางคนนะครับ ก็เล่นตอนเช้าครับ ส่วนมากก็จะเล่นตีสี่หัวรุ่งนะครับ โอเคครับ มีคนเข้ามาแล้วนะครับ เฮ้ย คนนี้ที่เราชนะวันก่อนวะ โคตรฟลุกเลยนะครับ โอเคครับ พร้อมก็ไปกันเลยนะครับ ก็อีกหนึ่งอาวุธนะครับ ที่ค่อนข้างรุนแรงครับ ก็น่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ ก็รุนแรงเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ เห็นไหม มัน มัน มันมีเคียวนะครับ ยังไงก็ยิงบอสไม่ได้นะครับ ก็เป็นสถานะ อ่า รูปพยาบาลนะครับ ก็คือเมื่อเราโจมตีนะครับ มันก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นเลือดนะครับ โอ้ยังโดนล็อกขาอยู่อีกว่ะ เดี๋ยวตีให้ดูนะครับ เนี่ยข้อดีของเคียวครับ เห็นไหม ตรงนี้เป็นบัฟสีน้ำตาลนะครับ เห็นไหม ตีทะลุเลยนะครับ ไม่ได้สนโล่บาเรียเลย เดี๋ยวเราดูครับ ถ้ารอบนี้เป็นสีน้ำตาลอีก เราก็ตีเข้าเนี่ยครับ อย่างโกงเลยนะครับ เห็นไหม ก็แต่ละอาวุธนะครับ มันจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียของมันนะครับ โอเค ตีไม่เข้าเนี่ยครับ ก็ลืมเปลี่ยนรูนนะครับ จริงๆต้องใส่รูนฟื้นฟูมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราโดนลดพลังนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเราพาวนะครับ เราเราพาวเข้านะครับ เรียบร้อย เรากดไอเทมจู่โจมนะครับ เราพาวเข้านะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ เนี่ยเขาใส่หัวใส่เรานะครับอุ้ยพาวทำไมไม่เข้านี่ ใครบอกไม่เข้าครับ ก็เข้านะครับ แค่ไม่เจ็บตอนนั้นเองนะครับ โอ้ยล้างด้วย นี่ถ้าเขาอัดนะครับ ตายเลยครับเนี่ยบอส แต่เขากดเลทไปแล้วนะครับ เลทเขาหมดนะครับ เพราะว่าบอสนะครับ ยิงไม่ดูเลยครับ โดนเราด้วยโอ้โห รออะไรครับเติมเลือดสิไม่ต้องรีบนะครับด่านนี้ เล่นใจเย็นๆนะครับ เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ โดนใบนะครับ แล้วก็ไอเทมเราหายนะครับเนี่ย ห้าสิบเราหายนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่จำเป็น โอ้โห แล้วลด damage ด้วยนะ buff ลด damage นะ โอเคครับ ติดโล่แล้วก็ barrier ครับ ก็อยากให้มันเป็น โอ้โห เพื่อนจะช่วยเราไหมเคาะเคาะหน่อยเคาะหน่อย โอ้โห เฮ้ย สวยว่ะเพื่อน เพื่อนเป็นหานนะ สีน้ำตาลเปล่า สีม่วงว่ะ ยังไงก็ติดโล่นะครับ ก็เคาะธรรมดาพอนะครับ เนี่ยเน็ตโล่ ไม่ไหว โดนละลดเลท เทิร์นหน้าครับ ถ้าเราโดนโจมตีนะครับ เราจะโดนลดเลทนะครับ ทนเราอีกอ่ะ โอ้โห เฮ้ย โชคดีว่ะ มาว่ะ จัดสิครับ รออะไร เฮ้ย เสียมตาลด้วย ลืมกดบวกสอง โอ้โห พลาดว่ะ โอ้โห พลาดนะครับ เมื่อกี้ถ้าเรากดบวกสองครับ น่าจะแรงกว่านี้อีกอ่ะ ก็ถามว่ายากไหม ยากนะครับ รอบนี้ยากมาก พอๆกับโอนิกเมื่อวานเลยครับที่เป็นหุ่นยนต์นะ โอ้โห ยากจริงครับ น่าจะอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนรุ่นนิดนึงครับ ก็รุ่นไหนดี เวลสี่ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับ เป็น ฮิลแล้วกันนะครับ โอเคครับ สัก สักหนึ่งเม็ดก็พอนะครับ อันนี้เราเล่นแบบเกรียนๆนะครับ เห็นไหม ใครบอกว่าเคียวไร้ประโยชน์นะครับ คลิปนี้ครับ เห็นไหม เจอด่านนี้ครับ ถึงกับปวดหัวเลยนะครับ ก็เมื่อเช้านะครับ มีเพื่อนในกิลนะ บอกว่าเล่นตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงอ่ะ กว่าจะผ่านนะครับ ก็บอกแล้วครับว่าแต่ละอาวุธนะครับ มันจะมีข้อดีและข้อเสียของมันนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะแย่ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ว่าเราเอาไปปรับใช้ยังไงครับ แล้วก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ เห็นไหม อยู่รอบละสองพันนะครับ โอ้โห เป็นสี สีม่วงว่ะ ถ้าเป็นสีน้ำตาล work เลยนะครับ คือ อยากรู้ว่าเลือดลดไหมนะครับ ตีทะลุโล่หรือ barrier ไหม ก็คือ turn แรกนะ ผมไม่แนะนำว่าให้กด rate ก่อนนะครับ ก็กด rate นะครับ ตอนที่จังหวะที่ได้พาวแล้วก็ ไม่น่าชำระเลยนะครับ ไม่น่ารีบเลย ก็ไม่เป็นไรครับ เขาน่าจะพา raid มาสองครับ เราพามาแก้ชิ้นเดียวนะครับ กดห้าสิบแล้วกันนะครับ แสนสองนะครับ โอ้โห โอ้โห เกลี้ยงเลยนะครับ ค่า rate นะครับ แล้วก็โดนใบด้วยโอ้แล้วยังเต็มอยู่นะ เนี่ย ดีจัดเลยครับ พาฮิวมานะครับ โอ้โห รอบนี้โดนสะท้อนว่ะ สะท้อนกับบาเรียนะครับ เอาจริงดิ โอ้โหเขาแบกนะครับ แล้วเขาก็ตายด้วย ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ต้องมีผู้เสียสละนะครับ ก็ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถโดเนทเข้ามาได้ครับ ก็มี สอง ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นบัญชี True Money Wallet นะครับ หรือบัญชีธนาคารนะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ